บ้านติดแม่น้ำถือเป็นบ้านที่หลายๆคนใฝ่ฝันในสมัยก่อนการสร้างบ้านติดแม่น้ำก็เพื่ออำนนยความสะดวกและการใช้อุปโภคบริโภคเรียกได้ว่าการสร้างบ้านใกล้แม่น้ำมีมาตั้งแต่โบราณนอกจากจะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายแล้วยังส่งผลให้บ้านเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าวอีกด้วยแต่ในปัจจุบันการมีบ้านติดน้ำจุดประสงค์หลักเลยก็คือเพื่อวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเพื่อบรรยากาศที่ดีขึ้นของบ้าน และเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจที่ทำให้ที่ดินบริเวณนั้นมีมูลค่าสูงขึ้นไปอีกด้วยแต่การสร้างที่พักอาศัยริมน้ำนั้นก็จะมีเรื่องที่ต้องคํานึงถึงอยู่มากมายเลยทีเดียวเพื่อให้ที่พักอาศัยนั้นปลอดภัยคงทนและแข็งแรงทั้งจากโครงสร้างและจากพลังงานดีที่เรียกว่าหงวจุย้ยเพื่อการพักอาศัยเป็นไปได้อย่างราบรื่นและส่งผลดีอย่างแท้จริง อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการสร้างบ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำมีทั้งผลดีและผลเสียเช่นการที่เราสร้างบ้านติดน้ำจนมากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียกับโครงสร้างทำให้บ้านสุดมีความชื้นสะสมมากอาจเกิดเชื้อโรคหรือมีสัตว์ลายที่ชอบความชื้นมาอยู่อาศัยร่วมกันก็เป็นไปได้รวมถึงหากอยู่ใกล้แหล่งน้ำที่ไม่เป็นผลดีในวิชาฮวงจุย้ยบ้านหลังนั้นก็อาจจะส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยอยู่แล้วไม่มีความสุข และไม่เกิดความเจริญก็เป็นไปได้ซึ่งวันนี้วิชาหงจุยระบบต่อเมอาซันโดยอาจารย์แขกมันตะสยามจะมาแนะนำแนวทางสำหรับผู้ที่มีบ้านอยู่ใกล้น้ำหรือกำลังต้องการซื้อบ้านใกล้อยู่ริมน้ำว่าจะมีข้อระวังและวิธีป้องกันอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลย การมีบ้านติดแม่น้ำลำคลองมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าเราจะได้รับพลังงานธรรมชาติหรือจิตวิญญาณแห่งน้ำได้มากกว่าการที่เรามีแหล่งน้ำหลอกมาวางไว้ไม่ว่าจะเป็นการวางบ่อน้ำพุการวางบ่อบัวบ่อปลาหรือสระว่ายน้ำต่างๆถ้าหากเราไม่สามารถดูได้ว่าแหล่งน้ำจริงจุดนั้นจะส่งผลดีกับเราได้อย่างไรบ้างเราอาจจะชิงความได้เปรียบกับการดึงพลังงานแหล่งน้ำจริงจุดนั้นมาใช้กับบ้านเราได้มากกว่า ห่วงจุ้ยหลายๆสำนักมักจะบอกไว้ว่าการมีน้ำอยู่หลังบ้านเป็นสิ่งไม่ดีแต่ในนิยามนี้ใช้กับรายการมันตดสยามไม่ได้เพราะในวิชาห่วงจุ้ยระบบต่อเหมาซานบอกไว้ว่าการมีแหล่งน้ำอยู่หลังบ้านเราสามารถทำให้แหล่งน้ำนั้นส่งผลดีกับบ้านเราได้ด้วยวิธีง่ายๆโดยไม่ต้องทำการทุบขุดเจาะต่อเติมเลยแม้แต่นิดเดียวอาจารย์แขกบอกว่าสิ่งที่คุณควรระวังเมื่อบ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็คือระวังน้ำนิ่ง การที่มีแหล่งน้ำนิ่งอยู่บริเวณใกล้บ้านในวิชาหงจุยระบบต่อมอซานเรียกว่ามังกรน,น้ำตายการมีมังกรน,น้ำตายอยู่บริเวณใกล้บ้านอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนักสำหรับบ้านส่วนใหญ่เพราะการที่น้ำนิ่งสามารถก่อเกิดเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ฉันใดมันก็สามารถก่อเกิดพลังงานร้ายเข้าหาบ้านได้ฉันนั้น เมื่อมีมังกรน,น้ำตายอยู่ใกล้บ้านสิ่งที่คุณจะพบเจอเลยก็คือปัญหาของเรื่องการเงินศัตรูโชคลาภการทะเลาะปอกแว้งในครอบครัวสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาหลักๆที่คุณจะเจอได้ง่ายเมื่อมีมังกรน,น้ำตายอยู่บริเวณใกล้บ้านแต่ปัญหาจากการที่มีมังกรน,น้ำตายอยู่บริเวณใกล้บ้านนั้นก็ไม่สามารถใช้ได้กับทุกหลังเพราะในวิชาฮวงจุ้ยระบบต่อมอซานยังมีบ้านอีกส่วนหนึ่ง ที่ต้องการพลังงานจากมังกรน,น้ำตายเพื่อส่งเสริมพลังงานบ้านเช่นกันนั่นก็คือบ้านที่ทำบ่อนทำคาสิโนทำธุรกิจเกี่ยวกับการพนันหรือธุรกิจกลางคืนบ้านที่มีการทำธุรกิจเหล่านี้หากมีพลังงานมังกรน,น้ำตายอยู่บริเวณใกล้บ้านก็เป็นเรื่องที่ดีซึ่งหากจะพูดโดยรวมแล้วการมีน้ำอยู่ใกล้บ้านก็ไม่ใช่เรื่องที่น่กกากลัวสักเท่าไหร่แต่หากอยู่ในบริเวณที่ใกล้น้ำนิ่งหรือการมีน้ำอยู่ในชยภูมิที่ผิด กับเป็นเรื่องที่น่ากลวกัว่าสำหรับห้องจุยระบบเต่าเหมาซานการกแก้ไขปัญหาห้องจุยน้ำก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพียงแค่หูผื่นเดียวก็สามารถแก้ไขปัญหาน้ำที่น่ากลัวเหล่านี้ได้และยังสามารถดึงพลังงานดีจากแหล่งน้ำนั้นเข้าสู่บ้านได้ด้วยหากคุณเป็นคนที่บ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือไม่มั่นใจว่าแหล่งน้ำนั้นจะส่งผลดีกับบ้านคุณหรือไม่หูมังกรเฝ้าน้ำเพียงผื่นเดียวก็สามารถแก้ไขปัญหาให้คุณได้ หูมังกรเฝ้าน้ำจะสามารถปรับแก้พลังงานวิชาหงจุ้ยน้ําเสียรวมถึงหากเราต้องการพลังงานดีจากแหล่งน้ํานั้นหรือแหล่งน้ําที่รายล้อมบ้านเราทั้งหมดมากระตุ้นพลังงานในบ้านเราให้ส่งผลดีหูมังกรเฝ้าน้ําพืนน้นี้ถือเป็นหูส่วนหนึ่งของรายการมตาตสยามที่ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องน้ํานี้ทั้งหมดการมีบ้านติดน้ําอาจจะเป็นฝันของหลายหลายคนแต่ในวิชาหงจุ้ยน้ําก็เป็นปัญหาของหลายหลายคนเช่นกัน หูมังกรเฝ้าน้ำเพียงผืนเดียวจะช่วยขจัดปัญหาหงจุ้ยนี้จากบ้านของคุณให้หายไปหากคุณสนใจและไม่แน่ใจว่าบ้านของคุณได้รับผลเสียจากพลังงานแหล่งน้ำหรือไม่ให้คุณติดต่อเพจรายการมันตาสยามและเพจรา้านเครื่องมีต่างทุกสาขาอาจารย์แขกมันตาสยามมีทีมแอดมินคอยดูแลและบริการให้กับทุกปัญหาหงจุ้ยของคุณอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะเดี๋ยวก่อนคุณรู้หรือเปล่า เพียงแค่คุณปรับพลังงานห่วงจุ้ยที่อยู่ลายล้อมตัวคุณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นมันจะนำมาซึ่งพลังงานอันยิ่งใหญ่มหาศาลเข้าหาตัวคุณที่สามารถสร้างเรื่องดีๆให้กับตัวคุณได้ถึง5เท่าแล้วเรื่องร้ายๆในชีวิตคุณก็จะค่อยๆหมดออกไปอย่างรวดเร็วด้วยพลังงานปีนี้เป็นพลังงานที่ร้ายแบบรุนแรงมากเราอยากจะช่วยเ c และลูกศิษย ในรายการบรรจัสยามให้ผ่านผลปีนี้ไปอย่างราบรื่นหรือถึงแม้หากคุณมีอุปสรรคเราก็จะพยายามทำให้คุณมีอุปสรรคให้น้อยที่สุดบรรจัสยามได้เปิดคอร์สสอนออนไลน์ที่สามารถดูผ่านในมือถือแล้วมีความละเอียดที่ทำให้คุณสามารถเข้าใจในเบื้องต้นถึงขั้นลึกได้อย่างง่ายๆมากกว่า30วิดีโอ ในวิดีโอละไม่เกิน3-5นาทีจะทำให้คุณเข้าใจและแก้ไขทุกอย่างได้อย่างตรงจุดเนื้อหาในเรื่อง่วงจุ้ยต่างๆจะครอบคลุมในเรื่องของการเงินการงานความรักและทุกช่วงจังหวะโอกาสดีๆในเศรษฐกิจประเทศเราอยากจะช่วย FC รายการมัตรสยามรวมถึงลูกศิษย์ในวิชาระบบเสาเหมาซานทั่วประเทศให้มีความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ได้จริง เราจึงเปิดให้เรียนออนไลน์ฟรีโอกาสฟรีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆถ้าท่านสนใจรีบกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างหรือที่เพจมันตรัดสยามเท่านั้นสมัครวันนี้ก่อนโคต้าจะหมดไปสวัสดี